จะไปทำบุญที่วัดนะคะ วัดนี้ขับรถออกจากซิดนีย์ประมาณ1 ชั่วโมง เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เปิ้ลจะไปวัดไหน จะไปด้วยกันเพื่อนมาแล้ว ตอนนี้ไม่เห็นหน้าใคร ตอนนี้กำลังเดินทางไปวัด ชื่อวัดก็ไม่รู้ <laughs> รู้แต่ว่าขับรถประมาณกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
ปกติแล้วคน ได้ปกติแล้วคนจะรู้จากวัดแอนนาเดลวัดสแตนมอร์วัดที่แคปพานวาต้าแล้วก็ที่ลูเมีย แต่วัดเนี้ยคนไม่ค่อยรู้จัก ขับรถจากซิดนีย์ประมาณ1 ชั่วโมง แล้ววัดนี้ก็คือเจ้าของที่ดินคือผู้หญิงใช่ป่ะกิบนูริ
ดูแค่นั้นเลย
เป็นเจ้าของไม่พี่เท่าที่พี่รู้มานี่คือเจ้าของที่ดินเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วลูกเขาน่ะเป็นพระ เขาก็เหมือนก็อยู่ตรงนั้นแล้วลูกเขาก็คือเป็นพระอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้อยู่ประจำนะ
แต่ลูกเมื่อก่อนอยู่ประจำเดี๋ยวนี้ไม่อยู่
เขาไปธุดงค์
แล้วพระก็คือก็จะมาจากเมืองไทยเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆ
สาม
แล้วอาหารนี่คนต้องไปถวายหรือว่าผู้หญิงคนนี้
เราต้องเราไปทำไปถวาย
รู้สึกเจ้าของจะชื่อคุณนีน่ามั้งแล้วคุณนีน่าเป็นชาว
อินโด
อินโดนีเซีย แล้วแปลว่าอาหารนี่คุณนีน่าถ้าเกิดไม่มีใครไปถวายแปลว่าคุณนีน่าคงทำ อ๋อ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่คิดว่าอธิบายให้เปิ้ลก่อนคือ
อ่ะก็พูดเลยก็พูดเลย
วัดเนี้ยเขาจะทำ schedule ไปเลยว่าใครจะไปทำบุญวันไหนคือจะ fix วัน
อ๋ออะแล้วอย่างกิฟนี่มี schedule ไหมล่ะกิฟไปเอาก็ไปก็ไป
กิฟไม่มี schedule กิฟไป pop up
แล้วถ้าเกิดใครจะไปนี่เขาบังคับ
ก็ไป pop up ได้
กระโปรงนี่ต้องคลุมเข่านะคะ แล้วก็ห้ามใส่เสื้อแขนกุด ถ้าเกิดใครจะไป นี่ไปทางเส้นทางไหนอะ driver
M5 ครับผม
M5 เหรอ โอเคตอนนี้
เข้าไปทางแคปพาราต้า
ไปทางคาร์บาตา M5 เดี๋ยวจะบอกต่อไปทางไหนต่อ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปหน้าวัดให้ดู บนรถนะคะ M5 กำลังจะไปล้างบาปทริปนี้สำหรับคนที่ ชอบ บุญไม่ทำกรรมชอบก่อนะคะ <laughs> ไปด้วยกัน ตามมาเดี๋ยวพาไปดูว่าวัดว่าป่าเขาลำเนาไพรเป็นยังไง
เขาบอกว่าหลังวัดมีน้ำตกนะแต่กิ๊บไม่เคยไป
อ๋อหลังวัดมีน้ำตกด้วยเหรอ เดินไปกี่นาทีอะ
ไม่รู้ไม่เคยไป
หรอ เออ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะโผล่ไปดูซะหน่อยสิ นะคะ ก็จะ เห็นวิวภูเขาข้างๆทางเหมือนไปเที่ยวต่างจังหวัด ทางไปวัด วันนี้ทำไมเหมือนฝนจะตก
มาในป่าวัดเห็นชื่อวัดนี่ไงน้อย
295 ชื่อวัดอะไรเนี่ย
วุฒิศรัทธาหรืออะไรอ่านไม่ออกอ่ะ
พุทธิศรัทธาอ่ะเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆนี่ค่ะ295อ่ะเข้าไปเลยค่ะ
เขาจะฉันแล้วเขาจะฉันแล้ว
โอ้โหลงไปค่ะโอ้บรรยากาศเหมือนมาเที่ยวเขาใหญ่เลยว่า จะมีช้างออกมาไหมเนี่ย ระวังช้างมาเลยนะ มาเหยียบรถ
ว่าไม่มีช้าง
เขามีไมโครเวฟให้ด้วยนะคะ มีเตาให้ cooking ด้วย ถ้าใครจะมาก็ต้องมาก่อน 11 โมงมาเตรียมอาหารก่อน
แต่ว่าถ้าจะพูดมันตามเสียงอังกฤษก็ต้อง B ตัว B body
ชื่อวัดนะคะ ถ้าออกเสียงภาษาไทยคือ
อ่า
โพธิศรัทธานะคะ
โพ ต้นโพ เหมือนต้นโพอะไร
เหมือนต้นโพหลวงพ่อบอก
โพธิ ประมาณนั้น
ตอนนี้กำลังเตรียมอาหารถวายหลวงพ่อ
อ่า กัปปติอิจิตังปจิตังตุมหัง คิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยถามณิโช ติระโสย
นี่หลวงพ่อบอกว่าอันนี้คือต้นโพมาจากประเทศอินเดียเลยนะเนี่ย บรรยากาศรอบๆ เราก็เอาน้ำที่ตรวจ น้ำแผ่อุทิศส่วนกุศลให้กับ ญาติหรือว่าสัตว์หรืออะไรที่ ล่วงลับไปแล้ว ก็มาเทลงต้นโพ ต้นโพนี้มาจากประเทศอินเดียเลยนะคะ หลังจากที่ ถวายอาหารพระเราก็ทานข้าวด้วยกัน หลังจากที่เราทานอาหาร พร้อมกับหลวงพ่อ หลวงพ่อทานข้างใน เราทานข้างนอก แล้วก็ช่วยกันล้าง นี่คือบริเวณวัด อันนี้แพลนที่อยู่ในระหว่าง ก่อสร้างอยู่นะตอนนี้ เป็นศาลาล้อมๆ มีน้ำอยู่ตรงกลาง
ตา พฤศจิกา
คือจะมีหลวงพ่อ มาใหม่มาเรื่อยๆใช่ไหม
ก็ ต้องตัวจังหวะ
อ๋อ
นี่คือสถานที่จากรูปเมื่อกี้นี้ ก็จะเป็นวงกลม เป็นวงกลมล้อม น้ำ นี่เป็นโบสถ์กลางน้ำ ตอนนี้อยู่ในช่วงก่อสร้าง สะพานเดินไปกลางน้ำ ใครจะมาทำบุญก็มาทำนะคะ เพราะวัดนี้เหมือนวัดป่ามากๆ ศรัทธาก็มากันนะคะ นี่คือบริเวณวัดนะคะ กำลังสร้างศาลา ไกลๆตรงนั้นคือบ่อน้ำ เป็นป่ารอบเลย นี่เป็น ศาลาที่ถวายอาหารพระ ตอนนี้กำลังเตรียมอาหาร ถวายก่อนเที่ยง ห้องน้ำมี2ห้องนะคะที่วัด นี่ ใครมาวัดก็ต้องอย่าลืมนะคะ Please take off your shoes. Use the sandals provided. ห้องน้ำสะอาดค่ะ นี่นะมีเขื่อนเห็นน้ำด้วยนะคะ เลยวัดมาหน่อยนึงก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เห็นเขื่อนเห็นกันไหมเนี่ย เห็นลำธารค่ะ มีน้ำตกไม่มีเขื่อนสิไม่ใช่น้ำตก โอเค เสร็จพิธีล้างบาปแล้วนะคะ ใครจะมาล้างบาปแบบเปิ้ลก็มานะคะสำหรับคนที่ชอบทำบุญนะคะ ชอบไปวัด ก็เปิ้ลฝากนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แชร์ I don't care because I love you ค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ
เร็วๆนี้ Plethairiffic ข้าวแต๋น 5 รสแซ่บเว่อร์